C D E F G A B C C B A G F E D C เอ๊ะ C Major Scale เราก็ได้แล้วนี่นา แต่เอ๊ะ โน้ตมันมีอีกตั้งหลายตัวนะ มีตั้ง 7 ตัวเนี่ย เอ๊ะแล้วที่เหลือมันจะเล่นยังไงนะ นี่แหละครับ เป็นที่มาของ Major Scale และตัวโน้ตทั้ง 7 ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ตามไปดูในคลิปกันเลยครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ พบกับเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มนะครับ ช่องทางที่จะแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์จากประสบการณ์นะครับ ทุกคนสามารถเริ่มเล่นจากศูนย์จนเล่นได้แบบโอเคเลยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มครับผม EP นี้นะครับก็จะเป็น EP ที่ต่อเนื่องมาจาก EP ที่แล้ว ที่เราได้รู้ในเรื่องของโครงสร้างของ Major Scale กันไปแล้วนะครับ เราได้รู้จัก C Major Scale ทั้งฟอร์มที่ 1 และฟอร์มที่ 2 กันไปแล้ว ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะแนะนำเพื่อนๆอีก 6 ตัวให้ได้รู้จักกัน เพราะว่าโน้ตมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ ก็จะมี 7 ตัวนะ ก็คือโด เร มี ฟา ซอน ลา ที หรือ C D E F G A B แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ โน้ตมันมีทั้งหมด 12 ตัวนะ บนโลกใบนี้ รวมทั้งแฟตทั้ง sharp ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้เจอกันแน่ๆ แต่ว่าหลักๆเลยยืนพื้นเลยก็คือโน้ต 7 ตัวนะครับ C ถึง B ซึ่งมันก็เป็นพื้นฐานของ C Major Scale นั่นเอง และเป็นที่มาของเรื่องในวันนี้ครับผม Major Scale กับตัวโน้ตทั้ง 7 แม่ฟังชื่อเรื่องแล้วมันเหมือนนิยายสมัยก่อนเลยนะ คนแคระกับสโนไวท์ทั้ง 7 เฮ้ย ไม่ใช่ สโนไวท์กับคนแคระทั้ง 7 นั่นเอง C Major Scale เนี่ยถือว่าจะเป็นสเกลที่เป็นธรรมชาติที่สุด ซึ่งมันจะไม่มีเครื่องหมายแปลงเสียงอย่างเช่น sharp หรือแฟตนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าตาม pattern ของ Major Scale เนี่ยก็คือโน้ตตัวที่ 3 กับ 4 และ 7 กับ 8 2 คู่นี้นะครับมันห่างกันครึ่งเสียงอยู่แล้ว ซึ่งรูปแบบของ Major Scale ก็คือตามรูปที่อหนุ่มขึ้นไว้ให้ สังเกตว่าโน้ตตัวที่ 3 กับ 4 และ 7 กับ 8 จะมีสามเหลี่ยมสีแดงอยู่ แสดงให้เห็นว่ามันห่างกันครึ่งเสียงอหนุ่มก็จะเรียกมันว่าหนูน้อยหมวกแดงนะครับ ก็ให้เป็นที่รู้กันว่าโอเค ถ้ามีสัญลักษณ์นี้นะ ก็คือมันห่างกันครึ่งเสียง ส่วนตัวอื่นนะครับ ก็จะห่างกัน 1 เสียงเต็มนะครับ ทีนี้ 1 เสียงเต็มบนคอกีตาร์ก็คือ 2 ช่องนะ ส่วนครึ่งเสียงบนคอกีตาร์ก็คือห่างกัน 1 ช่อง เท่านั้นเองนะครับเอาละทีนี้เมื่อกี้พูดไปถึงเรื่องว่ามันมีครึ่งเสียง ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นครึ่งเสียง เรามาทำความรู้จักเครื่องหมายแปลงเสียงกันนะครับมันจะมี2แบบก็คือถ้าเสียงสูงขึ้นครึ่งเสียงก็จะเป็นเครื่องหมาย sharp แบบนี้ เหมือนแฮชแท็กนะครับถ้าเสียงต่ำลงครึ่งเสียงก็จะใช้เครื่องหมายแฟลตนะครับก็จะคล้ายๆตัว B เล็กแบบนี้ทีนี้เราจะใช้เครื่องหมายแฟลตกับ sharp นี่ยังไง เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูนะครับก็จะเป็นเอาโน้ตตัว C กับ D แล้วกันนะ C กับ D เนี่ยตามปกติมันห่างกัน1เสียงเต็มอยู่แล้วนะครับดูรูปประกอบไปด้วยนะครับ แต่ถ้า เรามองเสียงสูงขึ้นเราจะมองใช้เครื่องหมาย sharp นะครับ C สูงขึ้นครึ่งเสียงก็จะใส่เครื่องหมายเป็น C sharp ในทำนองเดียวกัน ถ้าถอยกลับ ลดลงครึ่งเสียงก็จะเป็น D flat จะสังเกตว่าเอ๊ะ มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะไอตัว C sharp กับ D flat เนี่ย C sharp กับ D flat มันคือเสียงเดียวกัน แต่ว่าชื่อเรียกต่างกันเท่านั้นเอง ดังนั้นโน้ตกลุ่มนี้นะครับที่มีเสียงเดียวกันแต่ชื่อเรียกต่างกันเนี่ยเราจะเรียกว่า enharmonic note นะครับมันจะมีอยู่หลายตัวเลยในโน้ตทั้งหมด 12 ตัวบนโลกใบนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูฟึบ แบบนี้เลย ระหว่าง C กับ D ก็จะมี C sharp และ D flat ระหว่าง D กับ E ก็จะมีเป็น D sharp และ E flat ส่วน E กับ F มันครึ่งเสียงอยู่แล้วไม่เป็นไร F กับ G A กับ B เนี่ยฮะก็มีอยู่ข้างบน เราจะเรียกมันว่า enharmonic note นะครับเอาละครับต่อจากนี้ไปเราก็จะมาทำความรู้จักกับ เพื่อนๆของ C Major Scale อีก 6 ตัวนะรวมกันเป็น 7 ตัว แต่อาจจะแนะนำไม่ได้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยืดยาว เพราะจริงๆแล้วมันก็ถ้าเรารู้ pattern แล้วเนี่ยมันก็สามารถไปฝึกต่อกันได้ อาจจะแนะนำสัก 2-3 สเกลนะครับให้ได้เห็นภาพกัน โอเค เรามาทวน pattern ของ Major Scale นะครับโน้ตตัวที่ 3 กับ 4 และ 7 กับ 8 ห่างกันครึ่งเสียง นอกนั้นห่างกัน 1 เสียงเต็ม โอเค ถ้ามาดู C Major Scale รูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค root ที่ตัว C ถ้าเราขยับมาตัวต่อไป จาก C แล้ว มันก็คือเป็นโน้ตตัว D วิธีการเล่นเหมือนกันเลย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใช้ฟอร์มนิ้วเดียวกันเลย เพียงแค่ขยับมาเริ่มตัว root เป็นโน้ตตัว D เท่านั้นเอง ซึ่งสเกลนี้เนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่า D Major Scale อ่ะ D Major Scale มีโน้ตอะไรบ้าง ก็ไล่ไปเลยครับ D ห่างกัน 1 เสียงก็จะเป็น E E ห่าง 1 เสียงจะเป็น F sharp F sharp ตัวที่ 3 ใช่ไหม ต่อไปเป็นตัวที่ 4 ก็ต้องเป็นห่างกันครึ่งเสียง ดังนั้นจาก F sharp แล้วก็จะเป็น G G ตัวต่อไปเป็นตัวที่ 5 จะเป็นตัวโน้ตตัว A ห่างกัน 1 เสียง ตัวต่อไปโน้ตตัวที่ 6 ห่างกัน 1 เสียง จะเป็นโน้ตตัว B ตัวต่อไปห่างกัน 1 เสียง โน้ตตัวที่ 7 ก็จะเป็น C sharp C sharp แล้วก็จบด้วยตัวที่ 8 จะเป็นโน้ตตัว B นะครับ อันนี้ดูตามรูปได้เลย อันนี้คือโน้ตใน D Major Scale เอาละเราลองมาดูอีกสเกลหนึ่ง D แล้วก็มาต่อด้วย E E ห่างกับ D 1 เสียง ดังนั้นมันก็ห่างกัน 2 ช่องบนคอกีตาร์โอเค D อยู่ที่สาย 5 ช่อง 5 ใช่ไหมครับ 2 ช่องเลื่อนมาดังนั้น E Major Scale จะเริ่มที่ช่องที่ 7 ใช้ฟอร์มเดิมเลย ก็จะเป็นแบบนี้ครับ E Major Scale ประกอบด้วยโน้ตอะไรบ้าง ตัว root คือ E ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ห่างกัน 1 เสียงเต็ม ใช้นิ้วก้อย มันจะเป็น F sharp หรือ G flat ตัวที่ 3 จะเป็น G sharp หรือ A flat ตัวที่ 4 นะครับ ห่างกันครึ่งเสียงก็จะเป็นโน้ตตัว A ต่อไปโน้ตตัวที่ 5 ห่างกับ C 1 เสียงก็จะเป็นโน้ตตัว B ต่อไปโน้ตตัวที่ 6 ห่างกับ B 1 เสียงเต็มจะเป็น C sharp ตัวต่อไปตัวที่ 7 ห่างจาก C sharp 1 เสียงเต็มก็จะเป็น D sharp หรือ E flat ตัวที่ 8 ก็จะเป็นโน้ตตัว E ที่เป็นออกเตฟสูง เมื่อสักครู่แนะนำไปแล้วนะครับสำหรับ D Major Scale และ E Major Scale เดี๋ยวจะเล่นแบบ F G A ให้ดูแบบไวๆนะครับ เมื่อกี้ E ตัวนี้เนาะพอ F มันห่างจาก E ครึ่งเสียงใช่ไหม มันก็แค่ 1 ช่องแค่นั้นเอง ดังนั้น F Major Scale ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวต่อไปจาก F เป็น G ห่างกัน 1 เสียงเต็มก็คือ 2 ช่องบนคอกีตาร์ดังนั้น G Major Scale จะเลื่อนมาที่ช่องที่ 10สำหรับสาย 5 นะครับ G Major Scale หน้าตาแบบนี้ครับ พอ G แล้วตัวต่อไปก็จะเป็น A ดังนั้น A Major Scale ห่างจาก G 1 เสียงเต็มก็คือ 2 ช่องบนคอกีตาร์ ก็จะเริ่มที่สาย 5 ช่อง 12 ครับ พอ A แล้ว B ห่างจาก A 1 เสียงเต็ม มันก็ต้องเข้าไปเล่นในนี้ <laughs> ซึ่งไม่ได้แน่นอน แต่อย่าลืมว่า สาย 5 สายเปล่าคือโน้ต A ดังนั้นถ้าเราจะเล่น B Major Scale เราก็สามารถมาเริ่มที่ สาย 5 ช่อง 2 ก็ได้ อันนี้คือ B Major Scale สำหรับในฟอร์มแรกนะครับ ก็อย่างที่เล่นไปให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้พอฟอร์มแรกคล่องแล้วนะ เพื่อนพี่น้องลูกหลานค่อยไปฝึกฟอร์มที่ 2 ต่อ พอฝึก 2 ฟอร์มคล่องแล้วนะครับ จับมันมารวมกัน แบบนี้ครับ D Major Scale 2 ฟอร์ม E Major Scale 2 ฟอร์ม F Major Scale 2 ฟอร์ม G Major Scale 2 ฟอร์ม สำหรับ กีตาร์ที่ไม่มี cutaway แบบนี้นะครับ น่าจะเต็มที่ก็น่าจะได้ที่ F Major Scale ที่เป็นแบบ 2 ฟอร์มนะครับผม ส่วนกีตาร์ที่มี cutaway แบบนี้ หรือกีตาร์ไฟฟ้าก็อาจจะไล่เข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ ลองไปฝึกกันดู ทีนี้มี trick นิดนึงครับ เวลาเราไล่ Scale เนี่ยนะครับ ก็ให้ท่องโน้ตไปด้วย เราจะได้จำโน้ตบนคอกีตาร์ได้ว่าโน้ตตัวนี้มันอยู่ตรงไหน อาจจะเริ่มจากช้าๆก่อน C major scale ก่อนให้คล่องก่อน แล้วก็ค่อยๆเลื่อนไป D major scale E major scale ก็ซ้อมวันละนิดวันละหน่อยจำวันละนิดวันละหน่อยครับ บ่อยๆเข้า เดี๋ยวมันก็จำได้เอง มี trick อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อาหนุ่มใช้บ่อยๆ ในการที่จะสามารถจำได้ว่าในแต่ละ Scale เนี่ยมีโน้ตอะไรบ้าง ใช้วิธีเขียนนะครับ โดยที่เขียน pattern ของมันขึ้นมาก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ใส่เครื่องหมายหนูน้อยบวกแดงตรง 3 กับ 4 และ 7 กับ 8แล้วเราก็เริ่มไปเลย เริ่มจาก C D E F G A B C ต่อไปก็เป็น D ใช่ไหม D E F sharp G A B C sharp D ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ จนครบ 7 ตัว แรกๆมันอาจจะช้าหน่อยงงๆหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรเขียนบ่อยๆเนี่ยมันก็คล่อง พอคล่องแล้วนะ 7 ตัวใช่ไหม ทีนี้เราก็เริ่มเอาทั้งหมด 12 ตัวเลย เขียนมาทีเดียว 12 ตัวเลย ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จำได้นะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ฝึกกันด้วยนะครับ นอกจากเราใช้ pick แล้วนะครับ ก็ให้ใช้นิ้วเปล่าๆนะ ไม่ต้องใช้ pick เพราะว่ามันก็จะ ปูพื้นไปสู่เรื่องของการเกาหรือ picking ในอนาคตได้นะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ กด Subscribe ฝากกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์นะ แชร์ให้เพื่อนๆ เผื่อว่า อาจจะมีเพื่อนที่แบบอยากเล่นกีตาร์อยากฝึกเล่นกีตาร์ด้วยตัวเอง นะครับ ก็ดูช่องของอาหนุ่มได้ เพราะว่าช่องนี้นะครับก็จะแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์จากประสบการณ์เลยนะครับ ทุกคนสามารถเริ่มเล่นจากศูนย์จนเล่นได้แบบโอเคเลยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม